เอ้ยเอ้ย
กรรมการ
Yes, yes, yes.
เหมือนมีดเหมือนมีดกินไม้เลย เรียบร้อยยี่สิบแต้ม จากเต็มสิบแต้ม ยังอยู่ ลบสิบห้าครั้ง หนึ่ง
สอง โอ้ไปได้
ไม่ผ่านเลย
ซ่อมได้
ได้หนึ่งแต้มลบ
ได้หนึ่งแต้
ลบแปดลบแปด
ม
ได้หนึ่งครั้งได้ลบแปด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาพวงมะนาวเข้าไหม
ผมว่าน่าเลยป๋าจัดไปแล้ว
เอาไม่กล้องเอาไม่กล้อง ถ้ายอมแล้วบอกยอมแล้วสับ โอ้ เอาให้ขาดอีก
อาทิตย์ทำไมขาดวะ
ลบสิบหก ลบก่อนนะกันเกม เสีย ลบหนึ่ง ลูกบวก บวกเป็นมวยเป็นมวยเป็นมวย เป็นมวย
ลบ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 ไม่ได้
ฝึกไว้เหรอป๋า
เป็นมวยเป็นมวยบวกบวกเอาให้ได้อย่าให้เสียชื่อกาฬสินธุ์ก็
อย่าให้เสียชื่อเขยจานปู่
สอง
ลบสามขวด บวกบวก ใจเย็นเย็นเย็น
ใจเย็นเย็นๆไอ้ลูกเขย
มานี่มานี่มานี่ลบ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 ไม่ต้องทำ อ่าคะแนนเต็ม
เอาเอาไว้ขี้ลูกไว้
หลอดลบสอง
โอ้ยปะยอมแม่ไข่ขี้แต่ปะยอมอู้อะ
ใจเย็นไม่ต้องสั่นอ่าหลอดไม่ได้ของพระ
กึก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 
หลอดไม่ได้ของพระไม่หนักเอาขนาดนั้น
ค่อยๆเอา
ซ้อมตอนไหน
ไปพูดกับกันอย่างนี้ทำไมเออ
ได้ได้ได้ไปต่อได้ถ้าตราบใดที่มันไม่ปุด
ไปต่อ ถ้ามันไม่หลุดออกไปไม่เป็นไร ต่อได้อยู่นะ
เออจะเป็นอย่างไม่ซักผ้าอยู่
โอ้ ไปฮือรุดละ
รุดแล้วไปเลย
โอ้รุดไปละ เอาหมุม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  หมุม เออ
เอา พูดถึงหน้ากูไว้
หมุม
คิดถึงหน้าฉันไว้ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นเราต้องเคลียร์กัน สั่งกับข้าวไก่มาอีกแล้วใช่ไหม
ไอ้ต้องพอแล้วไอ้ป้องไป
มึงสั่งข้าวไก่มาอีกแล้วใช่ไหม
พอไปเลยยอมเลย
ขึ้นถึงหน้าฉันไว้เธอ อนุญาต เอาแม่ตัวตั้ง ขึ้นถึง
เออนั่นแหละใกล้ๆแหลมลงไป แหลมลง
เออ
ดำ
เอาเอา
เฉียงเฉียงไป
อุดเอา
ดำ
ดับ ขุด
ไม่ขาด โยกมา
จับ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายหมี
เอาให้แผ่นหนึ่ง ให้แผ่นหนึ่ง
กรณีพิเศษเหรอ
กองเอาไกลๆปุ่นนะ
หมี
เออ
เก็บมือ
ซ่อมไฟด้วยนะครับซ่อมไฟด้วยขอฝากตีด้วยนะครับเอาบริหารงบ
สามสิบวินาทีสุดท้าย
ตีถีบเข้ามาตีถีบเข้ามาตีถีบเข้ามาเออ เรามีมือเท้ามือบัว ตีเข้ามาตีเข้ามาหยุดเวลา
หยุด หยุด หยุดดิ
โอ้